Dragonic Overlord นะครับเรียกได้ว่าเป็นลูกรักของ Cardfighter หลายๆคนเลยนะครับ และแถมมันมีอยู่ใน D Standard ด้วยในฐานะของ Encounter Card และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีร่างวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของ The End โผล่มาด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาทำคลิปในรอบนี้นะครับ เพราะว่า Dragonic Overlord นะครับมี promo ใบใหม่อย่าง Drag Ritter Heart นะครับที่การ์ดใบนี้ถ้าถูกทิ้งด้วยความสามารถของ Overlord นะครับจะถือว่าเป็น สอง ใบนะครับจากการ์ดหนึ่งใบ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ skill สองของมันก็คือเมื่อถูกทิ้งก็ยังสามารถ call ลงแถวหลังเป็นตัว boost สิบสาม ได้อีกเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งมาก ๆ เลยครับท่านผู้ชม บอกได้เลยครับว่าเป็น promo ที่เก่งมาก ๆ นะครับ และเล่นคู่กับร่างวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายอย่าง The End ได้ดีมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชม Deck Profile ของเจ้า Drag Ritter Harp กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนนะครับ ก็คือ Overlord ร่างแรกนะครับ เนฮาเลม บา และก็อังดูนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ride line ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเริ่มเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าบากับเนฮาเลมนะครับถือว่าเป็นของจำเป็นมากๆเลยนั่นเองนะครับ บาเมื่อถูกเนฮาเลม ride ทับนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ หาการ์ดเกรดหนึ่งจากใน deck หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ก็จะหา พี จี หาตัวทำเกมใบไหนก็ได้นะครับ กับเนฮาเลมนะครับ ถ้าโดนการ์ดที่มีชื่อ Overlord ride ทับนะครับ ก็ call ลงช่อง rear guard ได้เลย เพื่อเอามาใช้กับ skill สองมันก็คือ Soul Blast หนึ่งเพื่อให้ Overlord กับตัวมันเองนะครับ เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ กับ Overlord ร่างแรกนะครับที่ผมมองว่ายังจำเป็นอยู่นะครับ กับ text ตี rear ของมันทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถใช้การ์ดบนมือมาการ์ดได้ กับเอฟเฟกต์สองของมันนะครับก็คือเมื่อตี hit นะครับ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และก็ unit นี้จะ stand และ drive ลบหนึ่งนั่นเองนะก็ถือว่าเป็น ride line มาตรฐานของ deck Overlord เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ The End นะครับสี่ใบนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป Deck Profile ของ Dragonic Overlord นะครับก็ The End นะครับเป็นตัวที่ช่วยอัปเกรด Overlord ให้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าใน turn ของเรานะครับ ถ้ามี Overlord อยู่ใน soul นะครับ Drive มันจะไม่มีวันลดนะครับ และมันจะตี หมื่นแปดพัน ด้วยนั่นเอง กับ Effect สองของมันนะครับก็คือเมื่อมันตีเสร็จนะครับ Counter Blast หนึ่งนะครับทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบ Stand นะครับและ Drive ลบหนึ่งแต่ว่าเรามี Dragonic Overlord อยู่ใน soul อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่า Drive มันจะไม่ลดนะครับเท่ากับว่า van เราจะตีถึง สี่ Drive เลยนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมาก ๆ เลยครับกับ The End นะครับต่อมานะครับเกรดสองเรานะครับ Burning Horn Dragon สี่ ใบนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับที่ช่วยแบก deck ของเรานะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์แรกครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard Counter Blast หนึ่งเปิด top เจ็ด search Overlord ขึ้นมือนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไม่เจอ Counter Charge นะครับก็เป็นตัว search หา Overlord แบบฟรี ๆ เลยนั่นเอง กับเอฟเฟกต์สองนะครับทุกครั้งที่ Overlord โจมตีนะครับมันจะบวก ห้าพัน และเทคสองนะครับมัน stack ได้นั่นเองนะครับก็แน่นอนเลยครับว่าผมใส่มันสี่นะครับเพราะเป็นตัว search Overlord search ไม่เจอก็ได้หงาย dam ด้วย กับเทคสองมันนะครับที่เมื่อ Overlord นะครับตีลุกนะครับก็เท่ากับว่าเจ้านี่จะเป็นตัวตี สองหมื่น ไม่นับ boost ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Burning Horn Dragon นั่นเองนะครับต่อมาครับเจ้านี่ครับสามใบครับ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับก็คือเมื่อถูกทิ้งในช่วง Battle Phase นะครับก็นำการ์ดใบนี้เข้า soul ครับและเลือก unit หนึ่งใบพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก ห้าพัน จะเพิ่มให้ rear ก็ได้จะเพิ่มให้ van ก็ได้นั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมยังใส่ใบนี้อยู่นะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ครับก็ถือว่าเป็นของเติม soul แบบง่ายๆนะครับสำหรับสาย Overlord และแถมยังบวก ห้าพัน ให้กับตัวไหนก็ได้อีกนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆครับกรณีที่เราไม่มีการ์ด promo เอาไว้ทิ้งนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆครับกับใบนี้ครับใส่มันสามใบครับต่อมาครับตัวแบก deck อีกหนึ่งใบครับเนฮาเลมนะครับสามใบนะครับซึ่งในฮาเลมนะครับผมเอามาใช้กับเทคสองมันอย่างเดียวนะครับก็คือถ้า van ติด Overlord นะครับ soul blast หนึ่งนะครับ Overlord กับตัวมันเองจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับก็คือถ้าเราเล่นคู่กับ The End นะครับ Overlord เราจะตีถึง สอง สาม นะครับและเจ้านี่จะตี สิบห้า นั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ช่วยเพิ่มพลังให้ Overlord นะครับตีแรงขึ้นแบบง่ายๆนั่นเองนะครับเพียงแค่หนึ่ง Soul Blast ครับต่อมาครับ Berserk Dragon สองใบครับเอาจริงๆ ตอนแรกผมว่าจะไม่ติดใบนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าใบนี้ค่อนข้างที่จะเก่งระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้า van เป็น Overlord นะครับแล้วมันตีนะครับมันจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน เป็นตัวตี สิบห้า แล้วเราสามารถจ่ายหนึ่ง Counter Blast นะครับเพื่อ retire rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากครับเพราะว่ามันช่วยตัดบอร์ดอีกฝ่ายและเป็นตัวตี สิบห้า นั่นเองนะครับเลยใส่มาสองนะครับเกรดหนึ่งนะครับเริ่มจากเจ้านี่ก่อนนะครับ พี จี นะครับ Twin Buckler สามใบนะครับซึ่ง พี จี ใบนี้นะครับถ้าเกิดเราเอามาการนะครับแล้วเรามีมือ สอง ใบหรือน้อยกว่านะครับก็คือ พี จี ใบนี้ที่เราโยนมาการนะครับกับมือใบไหนไม่รู้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือนั่นเองนะครับแต่เหตุผลที่ผมใส่มัน สาม ใบนะครับเพราะว่าผมมี promo อีก หนึ่ง ใบนะครับนอกจาก Drag Ritter Harp นะครับที่เป็น Sentinel อีก หนึ่ง ใบนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมันอีกทีนั่นเองต่อมาครับก็คือ promo สเปคเทพของเรานั่นเองนะครับสี่ใบนะครับ Drag Ritter Harp นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์แรกของมันนะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งด้วยความสามารถของ Vanguard Overlord นะครับการ์ดใบนี้จะถือว่าทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะครับก็คือสมมุติว่าเราทิ้งการ์ดใบนี้ไปนะครับการ์ดใบนี้จะถือว่าเราทิ้งสองใบนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัด cost ให้กับ The End ได้มากเลยนั่นเองนะครับกับเอฟเฟกต์สองของมันนะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือด้วยความสามารถของ Vanguard ติดชื่อ Overlord นะครับ call การ์ดใบนี้ลงแถวหลังของเรานะครับและ unit นี้จะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน จนจบ turn นะครับก็เป็นตัว boost สิบสาม นั่นแหละครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ช่วยแบก deck นี้ได้มากถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าทิ้งก็ถือว่าเป็น สอง ใบนะครับถ้าทิ้งด้วยความสามารถ Overlord นะแถมเมื่อโดนทิ้งก็ call ลงแถวหลังนะครับเป็นตัว boost สิบสาม ได้อีกเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Drag Ritter Harp นั่นเองนะครับต่อมาครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับใบนี้นะครับเอาจริงๆนะครับไอคลิป Overlord The End คลิปที่แล้วผมอธิบาย skill มันคลาดเคลื่อนนะครับพอจริงแล้วนะครับเจ้านี่นะครับถ้าเกิด drop zone อีกฝ่ายนะครับมี สี่ ใบนะครับการ์ดใบนี้ power จะบวก สองพัน shield บวกเพิ่มอีก ห้าพัน แต่ถ้าอีกฝ่ายมี drop zone แปด ใบการ์ดใบนี้จะ shield เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน เป็น shield หมื่นห้าพัน ก็แน่นอนครับว่าเอามาการ์ดนั่นแหละครับก็เอามาเป็นตัว boost หมื่นด้วยถ้า drop zone อีกฝ่ายนะครับมี สี่ถึงแปด ใบนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆครับ ต่อมาครับก็คือโกโจสองใบครับอันนี้ต้องใส่จริงๆครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ครับเมื่อมัน boost ให้ vanguard นะครับ hit นะครับ retire ใบนี้เพื่อ counter charge หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดคืน cost แบบง่ายๆนะครับเพราะว่า deck Nation แดงนะครับมีการ์ดคืน cost น้อยจะเหลือเกินนั่นเองครับก็เลยใส่มันติดไว้สัก สอง ใบนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับเกรดหนึ่งของเราก็คือเจ้านี่ครับ Elementaria Sanctitude นะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเป็น Blitz Order ที่สามารถใส่ได้ หนึ่ง ใบใน deck นะครับเหตุผลที่ผมใส่มาใน deck นะครับก็คือสมมุติว่าผมเจอ unit ที่มีสัญลักษณ์ Triple Drive นะครับหรือก็คือเกรดสี่นั่นแหละครับการ์ดใบนี้ครับไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเพื่อร่ายเพื่อเป็น พี จี นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น พี จี Tip นั่นเองครับแถมยังกันไอ้พวก จากที่มี text ห้าม Sentinel อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือ Blitz Order นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ trigger นะครับ ได้แก่ Drag Veda นะครับ Drive เจอปุ๊บ Stand Van นะครับ คริยัสโซนะครับ เพราะว่า Deck Overlord นะครับใช้ soul กับเนฮาเลมซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยใส่มาเพิ่มนะครับสัก สี่ ใบนะครับ คริวานิลาสัก สาม ใบนะครับ ใบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมเอาคริมิโกะนะครับ Draw shield หมื่นอีก สี่ ใบนะครับ และสุดท้ายก็คือ heal ธรรมดา สี่ ใบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trigger ที่ผมจัดให้กับ Overlord นะครับเพราะผมมองว่า Overlord นะครับเป็น deck ที่แบบไหนๆก็จะตีลุกกันแล้วก็กดดันอีกฝ่ายด้วยคริเลยน่าจะง่ายที่สุดนั่นเองครับ ส่วน draw ก็เอามาช่วยเพิ่มจั่วการ์ดบนมือนั่นแหละครับ และนี่นะครับก็คือ deck profile ของ Overlord นะครับที่ใส่ promo ใบนี้เพิ่มเข้ามา สี่ ใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นคู่กับ promo ใบนี้ว่ามันจะเล่นได้เฟี้ยวมากหรือน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดสมมุตินะครับว่าเรามี Drag Rater Half นะครับ เราจะเล่น deck นี้ได้ง่ายขึ้นมากแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอคว่ำอย่างนี้นะครับ กันสับสนนะครับ แล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ได้ ดี เอ็น เรา ride ดี เอ็น ไปเลยครับ และแน่นอนครับว่า skill ของ ดี เอ็น นะครับ การ์ดใบนี้จะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ เพราะว่าเรามี Dragonic Overlord ร่างแรกอยู่ใน soul และ Drive เราจะไม่ลดนั่นเองนะครับ จากนั้นครับกด Text เนฮาเลมนะครับ soul blast หนึ่งครับ Overlord กับตัวมันเองจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ครับ เท่ากับว่า Overlord เราจะตี สอง สาม ไม่นับ boost และเนฮาเลมจะตี สิบห้า นั่นเองนะครับ มังกรนินจาใบนี้ครับ ถ้า drop zone อีกฝ่ายนะครับ มี สี่ ใบ up บวกเพิ่มอีก สองพัน ครับ เป็นตัว boost หมื่นอืมก็น่าจะแค่นี้แหละครับ ก็ตีเลยแล้วกันครับ Overlord ตีก่อนครับ สอง สาม ครับ Burning Horn ครับ เอฟเฟกของมันนะครับ บวกเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ ชึบ นี่ ก็เดี๋ยวมันจะ stack เรื่อยๆนั่นเองครับ ดี เอ็น ตีครับ สอง สาม Twin Drive ครับ Critical Trigger ครับ อืมฮาลังให้เนฮาเลมครับ Critical ให้ Overlord ครับ Second Check ครับ อืม Critical Trigger อ่าพลังให้ Burning Horn ครับ Critical ให้ Overlord ครับ แน่นอนครับว่า Double Click Style พี่ไคเลยนั่นเองนะครับ ดี เอ็น Skill ครับ Counter Blast หนึ่งครับ จากที่เมื่อก่อนเราต้องทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบใช่ไหมครับ เราทิ้งแค่ half แค่ หนึ่ง ใบครับ ป้าบลงไปครับ ก็จะลุกมาแล้วก็ไม่ลด drive แล้วก็ตีได้อีก สอง drive นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่า skill half ครับ ก็คือ call ลงแถวหลัง เราจะ call เพื่อให้ Burning Horn เราตีแรงๆก็ได้ หรือเราจะ call ลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็สมมุติว่าผม call ลงตรงนี้แล้วกันนะ ก็เท่ากับว่า half นะครับจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ครับ ก็เป็นตัว boost สิบสาม นะครับ ดี เอ็น ตีอีกรอบครับ สอง สาม สาม cri ครับ อีกฝ่าย พี จี มาแน่นอนอยู่แล้ว Twin Drive อืม Critical Trigger อ่าบวกหมื่นนะครับ Burning Horn บวกเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ เพราะว่ามัน stack นะครับ แล้วก็ Critical นะครับ ให้กับเอ่อ Burning Horn แล้วกันนะครับ Second check อืม draw trigger เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว ถ้างั้นผมบวกหมื่นนะครับ ให้กับเนฮาเลมแล้วกัน ชึบ และจั่วการ์ดได้อะไรมาไม่รู้นั่นเองนะครับ ก็โอ้พอมี Dragritter Harp นะครับทำให้ deck นี้เล่นได้แบบง่ายถึงง่ายที่สุดเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าในฮาเลมนะครับจะตีเท่าไหร่เนี่ยโอ้สามห้า สี่ห้านะครับในฮาเลมตีสี่ห้านะครับ Burning Horn นะครับโอ้ห้าหมื่นสามสองคลินะครับ ซึ่งโอ้โคตรแรงนะครับ ไม่คิดว่า promo ใบนี้ใบเดียวนะครับ จะทำให้ deck นี้นะครับสามารถเล่นได้แบบ flow ขึ้นมากถึงมากที่สุดเลยนะครับสำหรับ Dragritter Harp นะครับ promo นิตยสารบูชีนะครับที่สเปคเทพมากๆที่อัปเกรดให้กับ Overlord นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ Dragritter Harp นะครับการ์ด promo ใบใหม่ที่มาช่วยอัปเกรดให้ Dragonic Overlord ของผมนะครับแข็งแกร่งได้มากขึ้นขนาดนี้นะครับเพราะว่าช่วยประหยัดมือด้วยแถมยังเป็นตัว boost สิบสาม ได้อีกนะครับเรียกได้ว่าเสริมความแข็งแกร่งให้กับ The End ของผมได้ มากๆเลยนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย